น้ากากผ้าก็ต้องเป็นหน้ากากกันน้ำนะกมลพร
ใช่
คุณผู้ชมฮะ บอกวิธีการเลือกหน้ากากหน่อย
ดีมาก
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเลือกหน้ากากผ้าเนี่ยคุณผู้ชมจะเลือกได้ยังไงนะฮะหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับต้องเป็น water repellent and anti droplet นะครับนวัตกรรมหน้ากากผ้า flexible textile เทคโนโลยีผ้าสะท้อนน้ำที่สามารถป้องกันการซึมผ่านของฝอยละอองได้เป็นอย่างดีจามฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ย
อืม
ต้องป้องกันได้เพราะว่าโควิดมันมากับ
ใช่ ละอองฝอย
ถูกต้องสองนะครับก็คือ dust proof นะฮะด้วยเทคนิคการทอเส้นใยผ้าขนาดเล็กซ้อนทับกันหลายชั้นจึงมีความสามารถในการกรองฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยข้อสามครับคุณผู้ชมครับ
ห้า
Anti Odor Technology ครับนวัตกรรมเนื้อผ้าที่ช่วยยับยั้งการสะสมของแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดสิวแล้วก็กลิ่นอับด้วยข้อสี่ครับเป็น ทรี ดี Cutting ตัดเย็บด้วยความปราณีตในรูปแบบ สาม ดี กระชับปรับรับกับรูปหน้าสวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยครับ
จ้า
ข้อห้าครับ Soft Touching and Breathable นะฮะเนื้อผ้าเนี่ยต้องนุ่มพิเศษเลยกมลพรระบายอากาศได้ดีจึงทำให้หายใจได้สะดวกไม่ร้อนแล้วก็อับชื้นด้วยข้อหกนะครับ Adjustable ปรับสายรัดกระชับได้ตามใจสะดวกง่ายใช้ได้นานไม่เจ็บหูเพราะว่าหลายคนใส่หน้ากากอนามัยแล้วเจ็บที่เจ็บที่หูมากๆฮะมันออกแบบได้ทำให้สายรัดไม่เจ็บหูนะครับข้อเจ็ดครับ
อืม เจ็บหูมันบาดหลังหู อืม
hand free wear นะฮะถอดจากหูก็ยังคงห้อยคอไว้ได้ไม่ต้องถอดวางให้ปนเปื้อนอีกต่อไปอันนี้ดีข้อแปดนะครับ
อ๋อ ฮะ
wrinkle resistant fabric นะฮะด้วยความคงตัวของเนื้อผ้าจึงปราศจากรอยยับไม่ว่าจะก่อนหรือว่าหลังซักยังคงรูปไม่ต้องรีดใช้งานได้สะดวกมากๆฮะ
แล้วฉันจะไปหาได้ที่ไหนคุณสมบัติขนาดนี้แบบผู้ชายคนนี้
มี
มีเหรอ
วันนี้มีนะฮะ
มี
และอีกอันหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมต้องชอบมากๆก็คือ washable and reasonable price ก็คือเนื้อผ้าต้องคงทนเป็นพิเศษซักล้างง่ายไม่ซีดจางสามารถซักได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยครั้งเฉลี่ยราคาไม่ถึงหนึ่งบาทต่อการซักหนึ่งครั้งและสิ่งที่ผมพูดนะฮะกมลพรอยู่ที่หน้าคุณแล้วแหละ
ท่านผู้โดยสารคะ
ฮะเนี่ย
จะรับชากาแฟไม่ใช่อ่ะช่วงของห้านาทีฝากร้านกับจัดใหญ่ใส่ไม่ยั้งมาแล้วคุณสมบัติทั้งหมดที่มันมากมายมหาศาลขนาดนี้อยู่ในหน้ากากอนามัยนี้ใช่ไหมคะคุณ
ฮะ ครับ ฮะ ใช่ครับหน้ากากอนามัย Veanz นะฮะของ The Icon นั่นเองครับ
โอ้
ซึ่งวันนี้ผมมีมาให้กมลพรลองใส่ด้วย
จริงเหรอ
แล้วคุณจะชอบให้คุณเลือกคุณจะเอาสีไหน
มีหลายสีด้วยอ่ะมีสีส้มสีฟ้าสี
ฮะ
ผู้หญิงสวยอย่างฉันสีชมพูเนี่ยแหละนี่สีชมพูอุ้ยสวยเนอะผ้านิ่มๆดูสิ
อ่า ครับ นิ่มไหม
นิ่ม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 ฉันชอบสีชมพู
ใส่แล้วเธอจะสวยกว่านี้อีก สวยกว่าเดิมเลย
จริงเหรอ จริงเหรอมาใส่เลยนะคะ
<laughs> ฮะ
อ่ะท่านผู้โดยสารคะกรุณาดูแอร์โฮสเตสใส่นะคะสายก็เป็นแบบนี้แบบที่คุณเคนโดบอกค่ะฉันอยากเป็นแอร์มาตั้งนานแล้วแกนี่สวมเข้าไปอย่างนี้นะคะ
เออ ครับ
พอคุณสวมเข้าไปอย่างนี้ค่ะท่านผู้โดยสารคะผู้โดยสารต้องอย่างนี้นะคะ
ฮะ
แหกมันออกมาไม่ใช่ นี่ไงที่คุณบอกว่ามัน flexible ตรงนี้
ฮะ เห็นไหมเห็นไหม
นะมันกระชับหน้าแบบนี้
มันก็กระชับกับรูปหน้าของเรา
ใช่ นี่สีชมพูนะคะ นิ่มมาก
ฮะ เด็กๆก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าผ้าเนี่ยนะฮะมีใบเซอร์
นี่ เห็นไหมคะ ค่ะ
ปลอดภัยอย่างแน่นอน
เห็นไหมคะกระชับใบหน้าสวยอย่างนี้ปุ๊บอุ้ยรู้สึกหลวมค่ะคุณหลวม
ฮะ
เรามีตรงนี้ค่ะคุณคะ รูดมันเข้าไปค่ะคุณตืดตืดอย่างนี้ค่ะตืดอ่ะเอออย่างนี้ใช่ไหมตืดอ่ะ
ครับ ฮะ
แล้วก็คล้องหูเอาไว้
ครับ
ดีดีค่ะ
เฮ้ยใส่แล้วสวยอะกมลพร เดี๋ยวเธอต้องใส่จัดรายการตลอดนะเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมครับอยากสวยอยากเท่แล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ด้วยคุณผู้ชมนะฮะสั่งได้เลยนะครับเท่ปลอดภัยแล้วก็สู้ภัยโควิดด้วย
นี่เห็นไหมฉันชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วถ้าชอบที่ชอบที่สุดนะในแบบ
ครับ
ไปหามาจากไหนเนี่ย
<laughs> ที่ที่ที่
นี่ไงนี่ไงที่แกบอกไงนี่ไง
ที่ที่จริงแกไปอัดคลิปได้นะ
นี่ไงเห็นไหมเห็นปะ
เออ
เห็นไหมพอถอดแล้วแบบ
ฮะ
ปัญหาหนึ่งที่คุณเคนโดไปมากคือชอบไปวางทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วเป็นโควิดนี่นี่เห็นไหมห้อยไว้
ฮะ อ่าอ่า ฮะ เออ เท่เลย
สวย
กมลพรกลับบ้านไปอัดคลิปได้
ๆทำไมอ่ะ
เอาน้ำเทใส่หน้ากากนี้เลย น้ำไหลลงนี่ตรงนี้นี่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 เลย
อย่างนี้ไหมแล้วไปทำงี้
เออ
เออ แล้วส่งให้ในแบบดู <laughs>
<laughs> เออประมาณนั้นนะฮะ